สวัสดีค่ะ มณฑากังวานก้องค่ะ เป็นครูจ้างของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ การทำย่านลิเภานี่ก็รับมาจากแม่ค่ะ เมื่อก่อนแม่ทำอยู่ เป็นรุ่นที่สองของครอบครัวค่ะ ย่านลิเภามีอยู่สองชนิดนะคะ นี่คือย่านลิเภาหยองกับย่านลิเภายุ่ง แต่ที่จะทำนี้คือย่านลิเภาหยองค่ะ ลิเภาหยองคือข้อมันจะห่าง ก็สีของมันจะมีสีเขียวกับสีน้ำตาล เส้นนี้คือเส้นที่แก่จัด แก่จัดนี่คือข้างในจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราไปตัดย่านลิเภามาแล้วนะคะ เราก็แยกจากหนึ่งเส้นนะคะ แยกเป็นสามเส้นก่อนค่ะ จากหนึ่งเส้นได้เป็นสามเส้น พอสามเส้นปุ๊บเราก็จากสามเป็นหกนะคะ ให้มันแหลมแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ เอาไปปั่นฝากระป๋อง คือเหมือนกับว่าเรารีดจากเส้นใหญ่ไปหาเล็กนะคะ รีดให้มันเล็ก ทีนี้ถ้าให้กระเป๋าสวยเราก็ต้องทำเส้นให้มันเท่ากัน พอเท่ากันเราก็ต้องใช้ฝากระป๋องแบบนี้ ฝากระป๋องก็คือฝาปลากระป๋องเนี่ยค่ะ ที่เราเป็นวัสดุที่เหลือใช้แล้ว พอดึงได้รีดได้เส้นที่ว่าพอใช้งานได้เราก็ต้องเอามีดขูดให้มันบางค่ะ นะคะ พอพอขูดบางมันก็จะเห็นข้างในว่าสีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มเลยอะค่ะ แล้วก็ข้างหลังของมันก็เป็นสีเขียว พอเราก็ใช้มีดขูดให้มันบาง เราก็ต้องปาไปรีดต่อค่ะ รีดให้มันเล็กเล็ก รีดให้มันเล็ก เล็กเกือบเท่าเส้นผมเลยอะค่ะ ถ้ามันกระเป๋าใบนี้จะจะละเอียด เนี่ยค่ะ เส้นเท่านี้เลยค่ะ แค่นี้พอได้ปั๊บเราก็มาสาน เนี่ยค่ะ เข็มก็เป็นเข็มถักนะคะ เข็มถักโครเชต์ คือขึ้นลูกเลยนะคะ ขึ้นลูกคือขึ้นขึ้นตัวสูงเนี่ย คือตอนแรกเราก็ต้องตั้งก้นแบบนี้ก่อนนะคะ เอาใจหวายหวายตัวนี้เราก็ต้องเอาไปดึงเหมือนกับขั้นตอนเหมือนกับดึงย่านที่พอทุกอย่างอะค่ะ เอาเปลือกมันออกแต่ทีนี้ ถ้าเราอยากได้ทรงรีเราก็พับพับเส้นพับตรงเริ่มก้นแบบนี้ก่อนนะคะ ทรงรีมันก็เริ่มเริ่มแบบนี้เลย เวียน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 เนี่ยค่ะ เวียนเวียนรอบแบบนี้เนี่ยค่ะ พอเสร็จปั๊บเราก็ขึ้นขึ้นรูปเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือการพลิกเส้นพลิกดอก เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ที่ว่าตัดย่านลิเภามาสีน้ำตาลก็จะอยู่ในในสามเส้นนี้นะคะ แล้วก็นี่คือสีเขียว สีเขียวเปลือกนอกก็ใช้เป็นลายอะค่ะ ลายตัวนี้ เนี่ยค่ะพลิกขึ้นพลิกลงแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ สานไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าหวายหวายอันนี้สิบอันนิ้ว ถ้าเราขึ้นสามนิ้วก็ต้องสานแบบนี้สามสิบรอบนะคะ กว่าจะเสร็จ ได้ตรงแบบนี้มา พอได้แบบนี้มาปั๊บ ถ้าเราจะใส่กระเป๋าละเอียดมากเราก็ใส่ถมทอง ถมทองก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือกระเป๋าย่านลิเภาจิ๋วนะคะ จิ๋วนี่คือเราย่อส่วนใบใหญ่มาใบเล็ก เหมือนกับใบนี้ทรงเดียวกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันต้องใช้สายตาทั้งความอดทนทุกอย่างค่ะ แค่ที่ได้ครูจ้างศิลปาชีพมาก็ด้วยกระเป๋าเล็กแบบนี้ค่ะ ครูก็ฝากถึงเด็กรุ่นรุ่นหลังด้วยนะคะ ว่าจงช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาอันนี้ไว้นะคะ เพราะว่าต่อไปข้างหน้าไม่แน่ใจว่ารุ่นหลังๆเนี่ย จะมีคนสานอีกไหมฝากเด็กรุ่นรุ่นหลังช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันใช้ด้วยค่ะ มันจะได้อยู่กันได้เป็นนานๆนะคะค่ะลิเภาครูมณฑาจะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้าน สิบหก ถนนพันยม ตำบลในเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ลิเภาครูมณฑาทุกใบต้องมีตราของครูมณฑาอยู่ตรงนี้ทุกใบอะนะคะ ตราตรงนี้คือการันตีว่าเรารับผิดชอบเรื่องการขายตลอดไปเลยอะค่ะ นะคะ